ครับผมสวัสดีครับผมนะครับตอนนี้มาหอดทงห้าทงหน้าจำปาดงนะครับผม <coughs> ฝนตก <laughs> ค่อยมากับสายฝนจริงๆมาถึงที่ทุ่งนาได้สักพักแล้วละครับผมเนาะกำลังตัดต่อคลิปอยู่นะครับมาถึงทุ่งนาตอน บ่ายสองโมงครึ่งนะ แต่พอดีนี่เกือบ โอ้มาถึงนี่แค่ยี่สิบนาทีนี่ฝนตกเลย บ่ายสองโมงห้าสิบนะครับ อ่าฝนตกครับฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกตกตกไปเบิ่งข้างนอกกันว้าว ฝนตกครับฝนตก นี่ฝนตกฝนตกฝนตก ฝนตกเกี่ยวกับฟ้ารั่วฝนตกลมแรงเอ้า มะละกอกำลังจะขึ้นอ่าจะเป็นลูกอีกแล้วนะ บักงุ้งข่อยที่เป็นหมากอีกแล้วบุระ แถมดกด้วยนะ เป็นหมากไม่ธรรมดาเป็นลูกไม่ธรรมดานะเป็นลูกดกด้วยลูกดกด้วยมะอ่ามะละกอ โอ้หลายเลย เอฟ ซี จะเบิ่ง บักฮุ้งข่อยไหม จะเบิ่งบักฮุ้งไหม มะละกอเป็นลูกจับลูกเยอะเลยนะครับผมนะโอ้ มาฮอดในฝนตกนะครับฝนตกเอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตก ฝนตกจากๆเลยนะครับฝนตกจากๆเลย โอ้สุดยอดนะครับผม ฝนตกจากๆโจกๆเลย ตอนนี้ก็ บ่าวบ้านนาก็ มาถึงแล้วนะมาถึงทงหน้าแล้ว เป็นไงครับผม อ่ะเจอหน้าเจอตากันแล้ว เอฟ ซี นะ เป็นไงเป็นแต่ไดเมียน้ำเขาบอ มาหอดฝนตกกำลังนอนเล่นนอนตัดคลิปอยู่ อันนี้เดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อจากคลิปนี้แล้วกันนะ เอฟ ซี เนาะ ก็มาถึงทุ่งนาแล้วเนาะ มาก็ไม่เห็นพ่อใหญ่พล นะพ่อใหญ่ซัก แม่ใหญ่สวนผัก ยังไม่เห็นเลยผมมาถึงเพิ่งเข้าบ้านเนี่ยขี่รถเลยมาไม่ได้แวะข้างหน้า ก็ขี่รถเข้าบ้าน อืม มานอนตัดคลิปอยู่นี่ได้ประมาณจัก สิบยี่สิบนาทีแหละฝนตกจากๆเลย ฝนตกจากๆเลย นอนสบายอีกแล้วเนาะก่อยขึ้นนี่ เมื่อคืนก็ฝนตก เออดูรังผึ้งก่อนรังมิมก่อนรังมิมห้างมิมห้างมิมยังอยู่อยู่บ่โอ้ห้างมิมห้างมิมยังอยู่เลยห้างมิมยังอยู่เลยนะครับผมห้ามใครมารบกวนห้ามใครมารบกวนห้างมิมค่อยนะนะครับผมเนาะให้เขาอยู่นี่แหละให้เขาอยู่ที่นี่จะได้เป็นที่พักพิงพักอาศัยเขานะรังมิมผมก็ยังอยู่นะรังมิมรังมิมรังมิมมิมผมก็ยังอยู่นะมิมอ่ะจะได้ไม่ต้องมีใครมารบกวนนะครับผมเนาะนะครับผมโชคดีโชคดีนะครับโชคดีก็โชคดีที่เราปลูกต้นไม้ไว้เพื่อให้เป็นที่พักพิงพักอาศัยไม่ว่าจะเป็นของนกนะครับไม่ว่าจะเป็นของมิมมาสนะนี่ก็ห้างนกนั่นก็ห้างมิมนะครับผมไว้ให้สำหรับเขาอาศัยนะครับผมแต่ตอนนี้ฝนตกครับฝนตกฝนตกฝนตกแล้วฝนตกแล้วนะครับฝนตกจากจากเลยมะละกอก็ขึ้นเต็มต้นเลยนะครับผมเนี่ยชุดที่สองกำลังกำลังขึ้นอีกแล้วนะครับมะละกอเห็นปะเห็นไหมกำลังจับลูกเต็มนู่นนะ เอฟ ซี นะโอ้บักฮุงข่อยไหมบักฮุงหลังบ้านนี่คืองามแท้ <coughs> อู้ดอกกระเจียวเป็นดอกขึ้นเยอะเลยตอนไปยังไม่เยอะเลยตอนนี้ขึ้นดอกเยอะเลยเนี่ย เอฟ ซี อู้ดอกกระเจียวก็เยอะโอ้มะละกอก็เยอะโอ้ยหักไอหักแล้วก็มีเนี่ยหักก็มีงูดอกกระเจียวขึ้นเยอะเลยคุณนะหลายดอกก็ได้ล่มด้วยค่ะนั่นล่มนี่ก็ล่มนี่กำลังก็ล่มนี่ก็ล่มนี่ก็ล่มอันนี้ก็กำลังขึ้นเยอะเลยนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้โอ้ตรงนี้ขึ้นเยอะเลยโอ้ดอกกระเจียวพุ่นพุ่นพุ่นอยู่พุ่นก็หลายได้ เอฟ ซี พุ่นพุ่นพุ่นอยู่พุ่นอยู่โน่นก็ขึ้นนี่เต็มเลยเนาะโอ้อยู่โน่นก็ขึ้นเต็มเลยไม่มีใครมาขโมยเอาไปกิน <laughs> เดี๋ยวให้เขาเจ้ามามาเอ่อเอาไปลวกจิ้มแจ่วอยู่ครับผมนี่ครับขึ้นเต็มเลยดอกกระเจียวขึ้นเต็มโอ้หายไปสองสามวันนี้ดอกกระเจียวขึ้นเต็มเลยนะครับผมฝนตกหลังบ้านดอกกระเจียวขึ้นเต็มเลยนะครับฝนตกฝนตกพรำพรำนอนเว้นต่อแล้วค่อยละทีนี้เจอกันอีกทีก็เย็นนี้เด้อ เอฟ ซี เด้อนะครับคุยกันนะครับผมเย็นนี้ก็ค่อยคุยกันเด้อค่อยมาถึงแล้วตั้งแต่บ่ายสองเด้อครับผมมาถึงทุ่งนาแวะเข้าบ้านนะครับผมฝนตกบ่าวบ้านนามาถึงแล้วนะครับถึงแล้ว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 นะครับนี่ครับแล้วมาถึงแล้วอู้มืดตึ๊บเลย หันไปตั้งแต่เมื่อกี้หน้าข่อยมืดตึ๊บเลย อืมนะครับผมเนาะ ก็ มาถึงแล้ว ไปได้ต่อเราไปในห้อง ก็ยังต่อละเลยถ้าได้ครบแปดนาทีเลย อืมเบิ่งฝนไปเรื่อยๆ ก็ <coughs> เดินทางมาทำบุญนะครับ ผมก็อนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญนะทำบุญก็อนุโมทนาบุญนำเด้อ ทั้งบุญขอเปิดประตูไว้ เปิดผ้าม่านม้วนเปิดประตู เปิดผ้าม่านไว้แสงเขาทั้งคุณก็ได้ นะครับ ผมก็ขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมกันทำบุญนะครับผ้าป่าในครั้งนี้ที่พิษณุโลกนะครับ ผมวัดโคกสมอนะครับ อนุโมทนาบุญขอให้ทุกคนนะครับ ได้บุญได้กุศลนะครับ ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะได้บุญแล้วนะครับ ผม <laughs> ได้บุญแล้วโดยการถูกหวย นะครับ ได้ได้รับโชคนะครับ ผม นะหลายๆคนก็สิได้รับโชคกันแล้วเนาะ นะครับอ่าตอนนี้ก็บ่าวบ้านนาก็มาถึงทงหน้าแล้ว นะครับ ก็บ่เห็นผู้ใดดอกเทิงพ่อใหญ่สร้างเทิงเมียสวนผัก เข้าบ้านก่อน เหมือนกับรู้ว่าฝนจะตกก็เลยเข้าบ้านก่อนเฮ้อเฮ้อเฮ้อคอยละสลัดคอยละโชคดีแท้ นะครับ ก็ <coughs> นะฝนตกอีกแล้วว่าบ่เศร้าตัวนี้นึกว่าฝนเศร้าแล้ว ก็ได้มานั่งเว้า มาอีกมาอีกแล้วลอกแล้วปกเปรกปกเปรกมาอีกแล้วลอกแล้วโอ้ปกเปรกปกเปรกปกเปรก เนี่ยนะบางฝ่ามันมืดมากเลย โอ้ โอ้นะครับ นะความมืดเชียว มืดมาเชียว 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 ตกอีกครั้งแล้วอีกรอบแล้ว ลูกเห็บป่าวะเนี่ย อ้าวลูกเห็บตก ลูกเห็บตกลูกเห็บตก ลูกเห็บลูกเห็บ ปกเป๊กปกเป๊กนน ทีนี้มีลูกเห็บลงมาด้วยนะครับลูกเห็บ เมื่อกี้มี แรกๆอ่ะลงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันนะลูกเห็บมาด้วยนะเมื่อกี้นี่นะ โอ้เนี่ย มันเหมือนกับลูกเห็บตกป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กมันไม่ใช่ฝนอ่ะ มันเหมือนอะไรแข็งๆกระแทก แล้วมันไม่ลงฝั่งนี้มั่งนะจะให้ เอฟ ซี ดูลูกเห็บ <coughs> เมื่อกี้มีลูกเห็บตกด้วย โอ้ ตกก็ตกมาแต่ฝนเถอะลูกเห็บอย่าตกเถอะมันอันตราย ถือหัวคน โอเคนะครับผมนะคลิปนี้ก็ไปเฟ้งแค่นี้แหละครับผม นะฝนตกนะครับมาถึงแล้วครับผมมาถึงแล้วนะครับบ่าวบ้านนามาถึงตรงหน้าแล้วนะครับเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ